การดัดโช้คแผงคอนะครับ มีจุดหนึ่งที่ผม ไม่ค่อยได้บอกนะครับเวลาดัด ก็คือก่อนดัดนะครับ เราจะต้องมาเช็ค น็อตล็อกแกน โช้คนะครับน็อตแผงคอ4ตัวครับที่สำหรับล็อกแกนโช้คครับ ตัวนี้ครับถ้าต้องเช็คให้แน่นด้วยนะครับ ถ้ามันหวาน ก็ต้องเปลี่ยนน็อตใหม่แล้วก็ต้องทำเกลียวใหม่นะครับเนี่ยครับ อุปกรณ์ในการทำนะครับน็อต4ตัวเนี่ยครับเนี่ยครับสองข้าง4ตัวครับ แต่คันนี้เปลี่ยนข้างละตัวครับเนี่ย ข้างละตัวมันหวานข้างละตัวครับ เกลียวมันเสีย เนี่ยครับที่ผมไม่ค่อยได้บอก ในหลายๆคลิปเลย ส่วนมากผมจะซ่อมตัวนี้ก่อนแล้วผมค่อยดัดนะครับก็เลยไม่ค่อยได้บอกกัน ก็เลยเอามาให้ดูไว้นะครับว่า นี่ก็เป็นจุด ข้อควรระวัง ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเหมือนกันเนี่ยครับน็อตสองตัวนี้ครับ เกลียวไม่ดีเอาเลยครับ ขันแล้วมันหวานมันล็อกแกนไม่อยู่ เวลาเราดัด มันก็จะหมุนตามไปเรื่อย เราดัด ขึ้นบนมันก็โค้งขึ้นบนมาดัดลงล่างมันก็ลงมันตามเราไปเรื่อยครับ คือมันเอาไม่อยู่เนาะ ยังไงก็ อย่าลืมเช็คกันนะครับจุดนี้ แล้วก็การ ขันนะครับต้องขันให้แน่นด้วยนะครับ บล็อกลมบางทีมันก็ บล็อกไฟฟ้าบล็อกลมบางทีมันก็แล้วแต่ กำลังไฟฟ้ากำลังลมครับ บางทีผมก็ยิงแล้วขันแล้วผมจะ เช็คมืออีกรอบนึงครับเพื่อความมั่นใจครับ ว่ามันแน่นแล้วเนี่ยผมยิงบล็อกลมไปแล้วครับ บล็อกลมผมยิงมากก็ไม่ได้ เพราะว่า ตัวนี้ท้องมันค่อนข้างเยอะ ผมยิง เคยยิงขาดมาแล้วครับยิงยืดมาแล้ว ก็เลย ต้องยิงแบบเบาๆก่อน แล้วก็ เอามา ขันมือกันอีกรอบนึง ก็ วันนี้ผมมี เรื่องจะมาเล่าให้ฟังแค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ